สวัสดีครับ ก็ หวยเราออกไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ สามหกตรงนี้ ก็ติดอยู่ในวงสีแดงตรงนี้ ก็เหมือนที่เอสก็ เคยบอกสมาชิกว่าชุดที่ติดอยู่ในวงสีแดงตรงนี้ ก็ไม่เคยพลาดนะครับ แต่ ตัวที่พาเราผิดก็คือตัวนี้ เออ วันนี้เอก็จะมาใช้สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ รอสแตนบายไปก่อนนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งตรงนี้และสูตรที่สองตรงนี้ ตัวชนตรงนี้ก็เข้าไปที่เลขสามตรงนี้ครับ ก็ สามหกตรงนี้ผลหวยออกไปที่สามหกตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่พลาดเราผิด ตรงนี้ก็ต้องมีสามหกแน่ๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ไอ้ก็จะใช้วิธีเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ วันนี้ไอ้ก็จะใช้ เด่นสิบหน่วยบน ไอ้ก็จะใช้สี่สูตร ผลสุดท้ายก็จะเหลือแค่ ไม่ ไม่เกิน สามชุด สูงสุดก็สามชุดนะ เออ เรามาดูว่าวันนี้อาจจะ คัดเลือกมาได้ ในรูปแบบไหนนะครับ แอปก็จะใช้สูตรนี้ มาคัดเลือก สูตรนี้ก็เป็น ที่งวดที่ยี่สิบเอ็ด ผลหวยออกไป ห้า หนึ่ง สาม หก และสามตัวนี้ เข้าที่รับสิบตรงนี้ เข้าไปที่เลขสามตัวนี้ วันนี้ก็จะได้ ห้า หก เจ็ด ก็ดูหัวข้อหัวข้อตรงนี้นะครับ เด่นสิบหน่วยนะ สู้ที่สองก็ เข้าไปที่เลขสามเดียวเอจ้า ค่อยเอาไปเทื่อละตัวครับ ก็ เล่นสิบหน่วยตรงนี้ได้ห้าหกเจ็ดตรงนี้ ก็เลขห้าก็แถวนี้นะครับ หกก็แถวนี้ เจ็ด ห้า หก เจ็ด ก็ ชุดที่ติดอยู่ในวงตรงนี้นะครับ และจะเอาตัว เด่นหลักสิบบนมาคัดเลือกจากชุดนี้นะ ก็ ในงวดนี้มันออกไปที่ สามหกตรงนี้ เลขสามเข้า ที่ละสิบ ดูหัวข้อตรงนี้นะ งวดที่ สิบเก้า วันนี้ก็จะได้ห้านะครับ ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หก สาม ประกาศหนึ่ง ก็ เด่นสิบบนตรงนี้ก็ได้ห้าศูนย์สี่เจ็ดหกสามหนึ่งตรงนี้ ก็มาไล่ตัวนี้นะครับ ไล่ตัวที่เลขห้า ห้าก็จะอยู่แถวนี้ ห้าสอง ห้าสาม ก็ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้า และห้าก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ก็จะมีตัวนี้ ไปที่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ปากกาสี่ ก็จะไปที่สี่ห้าตรงนี้ สี่หกตรงนี้ สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ด เจ็ดก็จะอยู่แถวนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด ก็เจ็ดแปดและเจ็ดเก้า ในการหกก็อยู่แถวนี้ หกศูนย์ ก็หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด และหกเก้า สาม สามก็แถวนี้นะ สามห้า สามหก และสามเจ็ด หนึ่ง ก็จะตัวนี้ หนึ่งห้า หนึ่งหก และสุดท้ายก็หนึ่งเจ็ดตรงนี้ ตัวที่ติดอยู่ในวงสีแดงตรงนี้นะ ยังไงมันก็ต้องเข้านะครับ แต่ ไอจะคัดเลือก ให้เหลือแค่ สูงสุดก็สามชุดเท่านั้น และแอปก็จะเอาตัวนี้นะ มาคัดเลือกลงไปเองนะครับ งวดที่ ยี่สิบเอ็ด ผลหวยออกไปที่แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม และหกตรงนี้ เลขสามตัวนี้ ก็เข้าไปที่ หลักสิบตรงนี้นะ วันนี้ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม ในงวดนี้มันไม่ชนแล้วนะครับ ก็สูตรที่สองตรงนี้นะ ได้หนึ่ง สอง สามตรงนี้ เด่นสิบหน่วยตรงนี้นะครับ ก็จะมาไล่เลยครับ ก็ ศูนย์ห้า ไม่ได้นะครับ ไม่ติดตัวนี้นะ แต่จะขอตัดทิ้งนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะงงนะครับ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ติดเลขหนึ่งตรงนี้ สามห้า ไม่ได้นะครับ ตัดทิ้งเลยครับ สี่ห้า ก็ไม่ได้ ก็ห้าห้าก็ไม่ได้ หกห้าไม่ได้ เจ็ดห้าไม่ได้ จะมาไล่แค่ตัวที่ติดอยู่ในวงสีแดงตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ ศูนย์หกไม่ได้ครับ ตัดทิ้ง หนึ่งหกได้นะครับ ติดเลขหนึ่งตรงนี้นะ เออ สามหกก็ไม่ได้ สี่หกก็ไม่ได้ ห้าหกก็ไม่ได้ หกหกก็ไม่ได้ เจ็ดหกก็ไม่ได้ ศูนย์เจ็ดก็ไม่ได้หนึ่งเจ็ดได้นะติดเลขหนึ่งนะ สามเจ็ดไม่ได้สี่เจ็ดไม่ได้ ห้าเจ็ดไม่ได้หกเจ็ดไม่ได้ เจ็ดเจ็ดก็ไม่ได้ ก็มาไล่แถวนี้ ห้าศูนย์ก็ไม่ได้ ห้าหนึ่งติดเลขหนึ่งตัวนี้เออ ห้าสองไม่เออห้าสองได้นะครับ เอ ห้าสองได้ ห้าสองได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ มันติด เลขสามตรงนี้นะเออ สามหกตรงนี้ก็ได้นะติดเลขสามตัวนี้ สามเจ็ดตัวนี้ก็ได้ติดสามตรงนี้นะ เอ็ดลืมเลย ก็ไปที่ห้าสามได้นะครับห้าสี่ไม่ได้ตัดทิ้ง ห้าแปดไม่ได้ ห้าเก้าไม่ได้ มีเก้าหกศูนย์ ไม่ได้ หกหนึ่งได้ติดเลขหนึ่งตรงนี้หกสองได้หกสามได้หกสี่ไม่ได้ หกแปดก็ไม่ได้หกเก้าก็ไม่ได้ เจ็ดศูนย์ตัวนี้ก็ไม่ได้ เจ็ดหนึ่งได้เจ็ดสองได้เจ็ดสามได้ เจ็ดสี่ไม่ได้ เจ็ดแปดไม่ได้เจ็ดเก้าก็ไม่ได้ ก็จะเหลือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ ชุดแต่เอจะคัดเลือดลงไปเองนะครับ และเอฟก็จะเอาตัวนี้มาช่วยนะครับ เด่นสิบหน่วยตัวนี้ตัวนี้นะครับ สถิติก็ได้หลายงวดนะครับ ตัวที่หมายตัวตัวนี้ก็คือตัวที่เข้านะครับ ก็งวดที่ยี่สิบเอ็ดก็ยี่ ยี่สิบสองก็ไล่เรียงมาเลยนะครับ เออ ก็ได้ห้าสิบ หกงวด งวดนี้ก็เป็นงวดที่ห้า เจ็ด เอ๊ะปากกาหมดละ ห้าเจ็ด ห้า หนึ่ง สาม หก และหกตัวนี้ก็เข้าที่ละหน่วยตรงนี้นะครับ ในงวดนี้ก็จะได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ ก็เป็นสูตรที่สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ ก็จะมาไล่ตัวที่ หนึ่งห้า หนึ่งห้าติดเลขหนึ่งตัวนี้ ได้ครับ สามห้า ไม่มีนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ก็ ห้าหนึ่ง ติดเลขหนึ่งตัวนี้ได้ ห้าสอง ก็ไม่ได้นะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ห้าสาม ไม่มีเลขห้าในสามตัดทิ้งตัวนี้ หกหนึ่ง เออติดเลขหนึ่งตัวนี้ หกสอง ไม่มีเลยครับ ตัดมันทิ้งเลย หกสามก็ไม่ได้ เจ็ดหนึ่ง ติดเลขหนึ่งเลขเจ็ดตรงนี้ได้ครับ เจ็ดสอง ติดเลขเจ็ดตัวนี้ได้นะครับเจ็ดสามได้ครับ ก็ไปที่หนึ่งหกตัวนี้ก็ได้นะครับ ติดเลขหนึ่งตัวนี้ หนึ่งเจ็ดก็ได้นะครับ สุดท้ายจะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปด ก็จะมีแปดตัว เออ ก็มาดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ก็คือสูตรนี้นะครับ ก็เอาแค่สิบหน่วย นะ เออ ไปได้ยี่สิบสาม ส่วนตัวนี้ ก็เข้าไปที่ เลขสามตัวนี้ครับ งวดที่สามสิบหก หนึ่ง สาม หก สามเข้าที่ละสิบตัวนี้นะครับ ก็คือ ผิดแค่หนึ่งสองสาม ผิดแค่สามงวดเท่านั้น งวดนี้ก็จะได้ เจ็ด แปด สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด สาม เก้า ศูนย์ เออ มาไล่ตัวนี้นะครับหนึ่งห้า มาไล่ตัวที่ไม่โดน ตัดแค่นั้นนะ หนึ่งห้า หนึ่งห้าไม่มีเลขห้ากับเลขหนึ่ง ก็โดนตัดบายครับ หนึ่งหก ไม่มีนะครับก็โดนตัดไปครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ติดเลขเจ็ดตัวนี้ เออ ก็มาไล่ตัวนี้อีกครับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งไม่มี ก็โดนตัดไปอีกครับ หกหนึ่ง ก็ไม่มีก็โดนตัดไปอีกครับ เจ็ดหนึ่ง ได้ เจ็ดสองได้ติดเลขเจ็ดตัวนี้เจ็ดสามได้ครับ สุดท้ายก็จะเหลือแค่หนึ่งสองสาม สี่เออสี่ชุดเท่านั้น เอ็กจะดึงตัวนี้มาตรงนี้นะครับ ไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ สองสี่ห้าชุดนี้นะ สามเจ็ดตัวนี้ไม่ โดนตัด ไอ้ก็ดึงมาจากตรงนี้นะครับ สมาชิกคนไหนมีไอเดียแล้วก็ ไปคำนวณเอาเองได้นะคะ สำหรับเอสก็มีไอเดียถึงแค่นี้นะครับ เรามาดูสูตรสุดท้ายนะ สูตร ที่หนึ่ง และสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งตรงนี้ หัวข้อตรงนี้นะ งวดที่หนึ่งห้อย สอง ผลหวยออก แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม หก สาม เข้าที่ละสิบตรงนี้ หนึ่ง เข้าที่ละห้อย หมดนี้จะได้ สี่ ห้า หก สูตรที่สอง งวดนี้เป็นเออ เจ็ดสิบสี่ ห้า หนึ่ง สาม หก ได้สามตัวนี้ เข้าที่ละสิบตรงนี้ สูตรนี้ ได้ แปด เก้า ศูนย์ สูตรที่หนึ่ง สี่ ห้า หก สูตรสอง แปด เก้า ศูนย์ มาไล่ตัวนี้นะครับ ไม่มีสักตัวเลยครับ สี่ห้าหก ไม่มีเลยแปดเก้าศูนย์ ก็ไม่มีเลยนะครับ นี่ งวดนี้ จะเอายังไงนะ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ นี่ก็คือตัวที่เด่น ส่วนตัวที่สำรองก็ขึ้นกับสมาชิกจะเลือกเอาชุดไหนนะครับ ให้เลือก ชุดที่ติดอยู่ในวงสีแดงตรงนี้นะ ชุดที่ จะเลือกเอาตัวกันนะครับ ครับ ขอให้โชคดีนะครับ